สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของเราก็จะมานำเสนอ โครงการมอบหนังสือให้พร้อมรอยยิ้ม บริจาคให้แก่มูลนิธิกระจกเงาค่ะ ในปัจจุบันนี้ก็จะเห็นได้ว่าการศึกษาเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ทั้งต่อการดำรงชีวิต หน้าที่การงานและอีกหลาย ๆ อย่างค่ะ แต่ก็ยังมีคนอีกมากมายที่ยังขาดแคลนหนังสือ ทางเราจึงได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะรับบริจาคหนังสือ และส่งมอบต่อให้แก่คนที่ขาดแคลนหนังสือค่ะ หลักการและเหตุผลนะคะ เนื่องจากว่าทางมูลนิธิมีหนังสือในห้องสมุดน้อย ซึ่งไม่เพียงพอต่อความต้องการของเด็ก ๆ ที่จะต้องผลัดเปลี่ยนกันหนังสือ ในการนี้จึงได้จัดทำโครงการรับบริจาคขึ้น เพื่อที่จะมอบหนังสือให้แก่น้องๆ และโรงเรียนที่ขาดแคลน เพื่อให้เขาได้สื่อในการเรียนรู้ และได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพค่ะ ทางคณะผู้จัดทำจึงได้ดำเนินการจัดทำโครงการรับบริจาคหนังสือ ซึ่งจะรับหนังสือทั่วไปทุกประเภท และเชิญชวนให้ผู้ที่สนใจ บริจาคหนังสือให้แก่ผู้จัดทำโครงการ เพื่อส่งมอบต่อให้แก่มูลนิธิกระจกเงา ซึ่งเป้าหมายในการพัฒนาที่ยั่งยืนหรือ SDG จะตรงกับเป้าหมายที่ 4 ก็คือการสร้างหลักประกันว่าทุกคนมีการศึกษาที่มีคุณภาพอย่างครอบคลุมและเท่าเทียมค่ะ วัตถุประสงค์ได้แก่ 1. เพื่อช่วยเหลือหน่วยงานที่ขาดแคลนหนังสือ 2. เพื่อเป็นศูนย์กลางหรือเข้าร่วมกับโครงการของมูลนิธิกระจกเงา ในการรับบริจาคสื่อการเรียนการสอน เพื่อช่วยเหลือผู้ที่ขาดแคลนในชุมชนต่างๆ 3. เพื่อสร้างเครือข่ายทางสังคมกับหน่วยงานภายในมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์และมูลนิธิกระจกเงาค่ะ กลุ่มเป้าหมายจะได้แก่ 1. ผู้ที่เข้าร่วมบริจาคจำนวน 13 คน 2. นักศึกษาคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่จำนวน 8 คนค่ะ ระยะเวลาในการจัดบริจาคนะคะ ก็จะอยู่ระหว่างวันที่ 27 มกราคม 2565 ถึง 27 กุมภาพันธ์ 2565 ณ โครงการมอบหนังสือให้พร้อมรอยยิ้ม ริมม3อพาร์ตเมนต์ ห้อง 3503 เลขที่ 6 ซอยลมผุดอพาร์ตเมนต์ ตำบลคอหงส์อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลาค่ะ ขั้นตอนในการดำเนินงานก็จะได้แก่ 1. ประชุมวางแผนในการทำงานโครงการร่วมกับเพื่อนในกลุ่ม 2. ศึกษาค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับการรับบริจาค และมูลนิธิที่รับบริจาคหนังสือ 3. จัดทำโครงการเพื่อนำเสนอต่ออาจารย์ที่ปรึกษา 4. ปฏิบัติการดำเนินการรับบริจาคหนังสือของโครงการมอบหนังสือให้พร้อมรอยยิ้มค่ะ 5. ส่งมอบหนังสือที่รับบริจาคให้แก่มูลนิธิกระจกเงา 6. สรุปผลการดำเนินการโครงการมอบหนังสือให้พร้อมรอยยิ้ม 7. ประเมินผลโครงการเพื่อนำไปปรับปรุงและพัฒนาต่อไปในอนาคตค่ะ ในการประเมินผลโครงการก็จะทำแบบประเมินความสนใจการเข้าร่วมโครงการมอบหนังสือให้พร้อมรอยยิ้ม บริจาคให้แก่มูลนิธิกระจกเงา โดยการกรอกแบบประเมินผ่าน Google Form ค่ะ ผลที่ได้จากการดำเนินการนะคะ ซึ่งจากวัตถุประสงค์ที่วางไว้คือต้องการให้ผู้ที่สนใจเข้าร่วมบริจาคหนังสือได้มอบหนังสือที่ตนไม่ใช้แล้วให้แก่เด็กๆที่ขาดแคลนหนังสือ ซึ่งผลปรากฏว่ามีคนบริจาคหนังสือในระดับหนึ่ง ซึ่งก็เป็นไปตามที่เราวางเป้าหมายไว้ค่ะ มีผู้บริจาคจำนวน 21 คน ประกอบด้วยเพศชาย 16 คน และเพศหญิง 5 คนค่ะ สิ่งที่ได้จากกิจกรรมนี้คือ ผู้บริจาคมีความสุขที่ได้บริจาคหนังสือให้แก่ผู้ที่ขาดแคลนหนังสือ และดีใจที่ได้แบ่งปันสิ่งดีๆ ให้แก่ผู้อื่นค่ะ ความรู้สึกหลังจากที่ผู้บริจาคได้เข้าร่วมกิจกรรมนี้ก็คือมากกว่า 80% รู้สึกดีใจมากๆ มีความสุขมากๆ ที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมนี้ค่ะ ข้อเสนอแนะนะคะ ผู้บริจาคส่วนใหญ่ก็อยากให้จัดกิจกรรมนี้ขึ้นอีก อยากให้มีกิจกรรมแบบนี้เยอะๆ และอยากให้มีการขยายช่วงเวลาในการรับบริจาคต่อค่ะ การเชื่อมโยงกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ จะตรงกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนหรือ SDG ข้อที่ 4 การสร้างหลักประกันว่าทุกคนมีการศึกษาที่มีคุณภาพอย่างครอบคลุมและเท่าเทียม และสนับสนุนโอกาสในการเรียนรู้ตลอดชีวิต เพราะช่วยส่งเสริมการเรียนรู้และการพัฒนาศักยภาพของผู้อ่านให้ดียิ่งขึ้น รวมถึงเพิ่มความรู้รอบตัวและเพิ่มประสบการณ์ให้แก่ผู้ที่อ่านด้วยค่ะ งบประมาณและต้นทุนในการดำเนินงานโครงการนะคะ ประกอบด้วย ค่าส่งหนังสือจำนวน 600 บาท ค่าโปสเตอร์จำนวน 200 บาท ค่าอุปกรณ์ในการจัดส่งจำนวน 400 บาท รวมทั้งสิ้น 1,200 บาทค่ะ และได้รับการสนับสนุนจากเครือข่ายสื่อต่างๆ ในโครงการได้แก่ แอดมินคุณฟ้า เครือข่ายมูลนิธิกระจกเงาค่ะ ต่อไปนี้จะเป็นภาพรวมกิจกรรมนะคะ ในส่วนนี้จะเป็นรายชื่อผู้รับผิดชอบโครงการค่ะ